70% เป็นเบาหวานบ่ฮู้โต เช็คด่วนค่ะ เฮ็ดแบบใด การเช็คเลยอันดับแรก ถ้าบ่อยากไปตรวจเลือดเจ็บโต เจ้าเปิดคอเจ้าของเบิ่ง เปิดมา เจ้ามีข้อดำๆอยู่ตรงนี้ เขาเอิ้นว่าคอคาร์บอนอยู่ไหมนะคะ ถ้าเจ้ามีข้อดำๆอยู่ตรงนี้ อันเนี้ยบ่งบอกว่าเจ้ามีภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งอาจจะมีโอกาสที่จะเป็นเสี่ยงเบาหวานแล้วเรียบร้อย ในอนาคตจะเป็นเบาหวานได้ อันนี้คือสังเกตเลยว่าถ้าคอดำๆ สิ่งที่เจ้าต้องเฮ็ดคือไปตรวจเลือดก่อนเลยว่า มีก่อนเบาหวานหรือยัง หรือมีเบาหวานแล้วหรือยัง อันที่สอง ไปตรวจเลือดเลยค่ะ ไปตรวจเลือด ถ้าภาวะก่อนเบาหวาน คือยังบ่ทันได้เป็นเบาหวานแต่เสี่ยงแล้วนะคะ น้ำตาลอดอาหารเกิน 100 ขึ้นไปถึง 125 ถ้าเจ้าอดอาหาร 8 ชั่วโมงแล้วได้เท่านี้ เสี่ยงเบาหวานแล้วค่ะ หรือถ้าเจ้าตรวจเลือดน้ำตาลสะสมได้ 5.7 บ่เกิน 6.4 เจ้าเสี่ยงเบาหวานเรียบร้อยแล้วค่ะ หรือเจ้ากินน้ำตาล หลังจากการกินน้ำตาล 2 ชั่วโมง น้ำตาลได้ 140 อันนี้เรียกว่าเสี่ยงเบาหวาน เพราะฉะนั้นถ้าย้านเป็นเบาหวานในอีก 10 ปี เจ้าต้องไปตรวจน้ำตาลตั้งแต่มื้อนี้ เพื่อลดน้ำตาลในเลือดเจ้าของด่วนนะคะ ไผน้ำตาลเท่าใดพิมพ์มาบอกกันในคอมเมนต์ จะได้บ่เป็นเบาหวานในอีก 10 ปี